มาแกะกล่องGUCCIกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ่ายไว้หลายเดือนมากๆแล้วนะคะ แต่ไม่มีเวลาตัดคลิปนะคะพอตัดคลิปเสร็จก็เลยเอามาลงให้ชมกันค่ะสำหรับGUCCIชิ้นนี้นะคะครูเจี๊ยบได้จากช็อปGUCCIที่พารากอนนะคะ ได้มาตั้งแต่เดือนตุลานะคะ แล้วก็แกะใช้เป็นที่เรียบร้อยแต่ถ่ายคลิปไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้เอามาลงนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นสลิปให้นะคะ เป็นสลิปเป็นพวกใบเสร็จของGUCCIค่ะสำหรับGUCCIชิ้นนี้นะคะ เป็นของที่ตอนแรกไปถามหาหน้าร้านนะคะ ไปดูเออไม่มีก็เลยถาม เอส เอ นะคะ เอส เอ บอกว่าไม่มีของค่ะ เราก็เลยเออไม่มีก็ไม่ซื้อนะคะ ก็ดูรองเท้าไปแล้ว เอส เอ ก็เข้ามาถามอีกทีว่าเออใส่ไซส์อะไร เราบอกว่าไซส์แปดสิบนะคะ เขาบอกเออเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะคะ แล้วเราก็ได้ชิ้นนี้มาเลย ก็คือ GUCCI Belt นะคะ เป็นเข็มขัดGUCCIค่ะ เป็น จี จี Marmont นะคะ อะไหล่วินเทจค่ะ บอกเลยว่าGUCCIทำออกมานี่หนังสวยมากๆนะคะ เป็นGUCCIเป็นเข็มขัดชิ้นแรกที่มีนะคะ ของGUCCIสวยมากค่ะ